วังชมภูแลนด์ ที่ดินวิวสวย ราคาคุ้มค่า เนื้อที่เริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวา ผ่อนสบาย เริ่มต้นเพียงเดือนละ สามพัน กว่าบาท ไม่ต้องดาวน์ ไม่เช็คเครดิต รีบจองก่อนหมด มีให้เลือก สาม โซน หนึ่ง Country View สอง Garden View สาม Mountain View ที่สวย วิวภูเขา โล่ง โปร่ง สบาย รับลมเย็นตลอดวัน เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย บ้านสวน วังชมภูแลนด์ ที่ดินวิวสวย ราคาคุ้มค่า ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์เพียง สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากถนนสระบุรีหล่มสัก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร การเดินทางสะดวก ติดถนนสาธารณะทุกแปลง น้ำประปา ไฟฟ้า ถึงหน้าแปลง เอกสารโฉนดครุฑแดง ขายให้ลูกค้าไปแล้วกว่า หกสิบ แปลง สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เก้า หก เก้า ศูนย์ หก นัดดูที่ดินได้ทุกวัน